มาอยู่ที่ พระธาตุดอยช้างมูบนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูพระธาตุดอยช้างมูบสักหน่อยเนาะ ผ่านมาหลายทีแล้วฮะ ยังไม่เคยได้ไปดูนะ ก็คือ ขึ้นมาจากทางพระธาตุดอยตุงนะฮะ ถ้าไปทางนี้ก็ไป หมู่บ้านผาฮีนะฮะ ไป ไปดูกัน ครับผม
มาแต่เจ้า
ยังยังครับ <laughs> ธาตุดอยช้างมูบเนาะ ไปดูพระธาตุดอยช้างมูบก่อน อ่ะ ตรงนี้เป็นช้างนะฮะ เป็นรูปปั้นช้างเนาะน่าจะไปทางนี้เนาะ พระธาตุดอยช้างมูบนะฮะ เขาบอกว่าลักษณะ เป็นเจดีย์ที่มีเหมือนรูปช้างหมอบเนาะ โอ้บรรยากาศร่มรื่นดีเนาะ ผ่านมาหลายทีแล้วครับโอ้อยู่ตรงหน้านี่เองไม่ไกล โอ้ มา วันนี้ก็มากราบ พระธาตุดอยช้างมูบสักทีนะ คือสมัยก่อนเนี่ยผมผ่านไปผ่านมาเพื่อไปหมู่บ้านผาฮีหลายครั้งแล้วครับผ่านมาหลายครั้งแล้ว มีโอกาสได้ขึ้นมา เพิ่งมีโอกาสได้ขึ้นมาวันนี้เนาะ ไป ไปดู
พี่โรตำนานดอยช้างมูบอ่ะ มันมีตำนานก็
โอ้นี่ครับ เป็นป้ายบอก อ่า
เป็นตำนาน
ตำนานนะฮะ
มหามงคล
ตำนานดอยช้างมูบเนาะ นะครับ ใครท่านผู้ชมท่านใดสะดวก หยุดภาพอ่านเดี๋ยวก็ผมจะถ่ายไว้ให้นะ นะครับ มันก็เออถ้าให้มาอ่าน ให้ฟังนะคือไม่จบนะวันนี้นะ <laughs> นี่ครับ โอเคนะ ไปหยุดภาพอ่านกันเอง ไป เราไปดูของจริงกัน คือตอนนี้มือสั่น มันเย็น โอ้องค์ใหญ่อยู่เนอะ เนาะ
อืม
เนี่ยครับองค์ใหญ่อยู่นะ ตรงนี้ก็เป็น ศาลาพระพุทธรูปนะครับ อ๋อมาด้านไหนดี เขาบอกว่าลักษณะมันจะเหมือนช้างหมอบนะ
นี่เหรอ
เออเนี่ยเหมือนอันนี้เหมือนก้นช้างเนาะนี่เหมือน ไปดูด้านหน้าปะ
นี่เหรอ
ดูมุมไหนถึงจะเหมือน
เนี่ย
โอ้เนาะ
เหมือนช้างหมอบเลย
นะครับ ลักษณะก็เหมือนช้างนอนหมอบอะเนาะ
นั่นน่ะ
เป็นหินเนาะ
หินเป็นหัวช้างหมอบ
เนี่ยครับ
ช้างหมอบ
ช้างมูบ มูบเป็นภาษาเหนือเนาะ
นั่นน่ะช้างหมอบ
ซึ่ง หมายความว่าหมอบนั่นเองนะฮะ
หมอบลง
โอ้ ให้ดูให้ดูรอบด้านเนาะ ว่าเหมือนยังไงนะครับ คือกล้องมันสั่นไหมเนี่ย น่าจะไม่สั่นเนาะ นี่แหละครับ ธาตุดอยช้างมูบนะฮะ คือทางไปอ่า หมู่บ้านผาฮีนั่นแหละทางไปอ่าสะพานไม้ไผ่ผาฮีนั่นแหละถ้าใครไปเที่ยวผาฮีก็จะรู้เลยนะฮะ คือมองยังไงให้เหมือนช้าง ตรงไหนตรงส่วนหัวส่วนหางนะครับดูเอาเอง ผมก็จินตนาการไม่ออกนะ แต่ถ่ายให้ดูรอบๆแล้วครับ ประมาณนี้นะ นะครับ เอาปะ
มีส่วนตัวส่วนหัวส่วนงวง
อ่าสาวน้อยตีค้องหน่อย บอกบอกบ่งบอกว่ามาถึงละ เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปพระธาตุดอยตุงต่อ
อันนี้หมอไว้
อ่าครับ อันไหนก็ได้ ใส่เลยมงดังๆ โอ้เสียงมันทุ้มเนาะ <laughs> เสียงมันทุ้มไม่ค่อยได้ยินนะฮะ ให้ดูอีกรอบให้ดูอีกรอบครับ
ก็เนี่ยตัวหัว
ให้ให้ให้ท่านผู้ชมไปจินตนาการเอาเองนะครับ
งวง
ผมจินตนาการไม่ออกนะ
ช้างหมอบอะ
นี่แหละ ช้างมูบก็คือช้างหมอบนะฮะ
ช้างหมอบนอนหมอบ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เขาปั้นเอาเอง <laughs> อันนี้ของจริงครับ คือลักษณะเป็นหินนะ
นี่ละ
เนี่ยครับ จินตนาการเอาเองนะ ว่า
เนี่ยเหมือนสุด
เหมือนยังไงนะครับ แต่ในสายตาของผมผมผมดูด้านนี้มันเหมือนกว่านะ
ด้านเนี่ยเหมือน
คือผมดูด้านนี้เหมือนกว่านะ เหมือนเหมือนอ่า
เออ
หน้าช้างอยู่ตรงโน้นนี่คือหางช้างเนาะ
นั่นล่ะ
ก็จินตนาการเอากันเองนะครับ โอเคปะไปดอยตุงต่อพ่อแม่พี่น้อง